สวัสดีครับ อยู่กับผมวิษณุมาลาศรีนะครับจากบริษัท NNT Organize จำกัดนะครับผมวันนี้แล้วครับเรามาอยู่ที่หมู่บ้านวิลาจิโออยุธยานะครับซึ่งเราเนี่ยครับเรามีภารกิจสำคัญก็คือการฉีดพีโฟมใส่ใต้พื้นบ้านหลังหนึ่งในโครงการแห่งนี้นะครับส่วนขั้นตอนการทำงานจะเป็นไงบ้างตามรับชมได้เลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีของการฉีดพีโฟมอุดโพรงใต้พื้นบ้านนะครับข้อแรกนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการความสะดวกรวดเร็วในการทำงานนะครับแล้วก็ไม่ต้องขุดดินเยอะเหมือนวิธีอื่นนะครับถ้าเป็นวิธีอื่นเนี่ยต้องทำการเปิดดินรอบบ้านแล้วก็อาจจะเป็นหล่อกำแพงลงไปหรือว่าทำการก่ออิฐนะครับล้วนแล้วแต่เนี่ยใช้พื้นที่แล้วก็ใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างมากครับของเราเนี่ยบ้านหนึ่งหลังเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงวันนะครับก็ทำการฉีดพีโฟมเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับส่วนที่ฉีดพีโฟมเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง เราไปดูเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วครับโดยขั้นตอนแรกนะครับทีมงานของเราเริ่มทำการเปิดพื้นที่โดยการรื้อถอนหญ้าออกนะครับแล้วก็ขุดเปิดบางส่วนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการฉีดโฟมนั่นเองครับและนี่ก็คือโพรงที่เราขุดทำการเปิดเรียบร้อยครับประมาณนี้เลย ครับตอนนี้นะครับทีมงานของเราได้ทำการเริ่มฉีดพีโฟมในช่วงแรกของตัวบ้านนะครับโดยขั้นตอนนะครับทำการฉีดเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้แผ่นผ้าใบนะครับอุดไว้เนี่ยเพื่อเป็นการไม่ให้โฟมมันล้นออกมาด้านนอกจนเกินไปแล้วก็ทำให้โฟมเกิดความหนาแน่นภายในใต้บ้านครับซึ่งจะทำให้โฟมเนี่ยอยู่ได้ยาวนานขึ้นและมีความหนาแน่นมากขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวลองดูขั้นตอนการฉีดได้เลยครับ ครับและขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานนะครับนั่นก็คือการตัดแต่งเศษโฟมส่วนเกินออกนะครับจากที่เห็นด้านหลังเลยทีมงานครับก็จะเริ่มตัดแต่งส่วนเกินนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดเก็บคืนสภาพพื้นที่ให้ลูกค้าให้เหมือนเดิมนั่นเองครับเดี๋ยวลองดูเลยครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงแล้วก็หน้าตาพีโฟมที่ฉีดเสร็จแล้วเป็นยังไงลองดูเลยครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานฉีดพีโฟมใส่ใต้พื้นบ้านในหมู่บ้านวิลาจิโออยุธยาแห่งนี้เองครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดพีโฟมใส่พื้นบ้านแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งทุ่นลอยน้ำต่างๆทุกประเภทนะครับก็สามารถติดต่อเราช่องทางที่ขึ้นด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมวิษณุมาลาศรีจากบริษัท NNT Organize จำกัดต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ